พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเหรียญเจริญพรรุ่นแรกหลวงปู่สอนอัฏฐโกลโล วัดโคกสะพานขาวพระดีมีวิชาอีกรูปหนึ่งของอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เรียกได้ว่าพลังแห่งบุญพลังแห่งความศรัทธาจึงทำให้ญาติโยมมากันล้นวัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเหรียญเจริญพรรุ่นแรกโดยหลวงปู่สอนอัฏฐโกลโลวัดโคกสะพานขาวอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งภายในพิธีมีพระเกจิคณาจารย์ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตมากมายพร้อมทั้งเปิดให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมเช่าบูชาอีกทั้งยันเรียกทรัพย์ฝ่ามือเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์จับเงินล้านโดยคำที่หลวงปู่สอนท่านได้ให้ท่องเอาไว้คือคำว่า ได้รับได้รับได้รับมีความหมายว่าให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆตลอดเวลา ซึ่งงานนี้มีคุณโก้ทีมงานเจริญพรคุณกิฟต์คุณชัยวัฒน์และบรรดาคณะศิษย์จัดถวายค่ะ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวทั้งคู่หน่อยนะคะ
สวัสดีครับผมชัยวัฒน์พิมพ์ตันกิฟครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกมลหุ่นทองหรือโก้ครับ
แน่นอนค่ะพี่โก้ค่ะวันนี้ฤกษ์ดีวันวิสาขะนะคะกับพิธีปลุกเสกเหรียญเจริญพรบน
ใช่ครับ ครับ
ที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ก็พอดีวัดต้องการหลวงปู่ต้องการจะสร้างกุฏิเรียกว่ากุฏิพุทธประวัติ
ค่ะ ค่ะ
ให้แล้วเสร็จอย่างเงี้ยก็เลยมีการจัดสร้างเหรียญเจริญพรขึ้นมา
ค่ะ จริงๆอ่าตอนก่อนเริ่มจัดสร้างค่ะเหรียญนี้คือ ได้มายังไงคะหรือว่าแบบ คิดกับอาจารย์พระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับก็คิดกับหลวงปู่เลยนะครับ
ค่ะนะคะความพิเศษของเหรียญนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ด้านหลังจะเป็นลายมือเศรษฐี
ค่ะ
ครับจะจะเขียนคำว่าได้รับได้รับอยู่ที่ด้านหลัง คำว่าได้รับเนี่ยเป็นคาถาประจำของหลวงปู่เลย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงอย่างตัวพี่โก้เองกับที่นี่มีความผูกพันอะไรกันยังไงคะถึงให้พระอาจารย์มาที่นี่
ต้องต้องคนนี้เลยครับต้องคนนี้เลยครับ
ค่ะขออนุญาตเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็ผมก็เป็นคนที่เกิดที่นี่โตที่นี่นะครับผมก็
ค่ะ
ตอนแรกคือเข้ามาคือได้ข่าวว่าท่านมีวิชาเรื่องพวกนี้แล้วเราเป็นคนชอบแล้วพอเราเขาได้ได้เข้ามาสัมผัสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันเป็นจริงไงครับ
ค่ะ
ช่วงที่เราเศรษฐกิจไม่ดีธุรกิจไม่ดีแล้วก็ท่องคาถาของท่านแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อของเข้ามาอะไรครับ
ค่ะ ตอนเห็นบอกว่าตอนเริ่มทำเหรียญก็มีผู้ที่สั่งจองมาเต็มไปหมดแล้ว
อ่าอย่าง เนื้อทองรายการเนื้อทองคำนะครับประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เต็มหมดแล้วครับ
ค่ะ
เนื้ออื่นก็ไม่นานครับ
ค่ะอย่างความพิเศษของรุ่นในวันนี้ที่ปลุกเสกมาเป็นรุ่นอะไรยังไงคะ
อ่าวันนี้เป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นเจริญพรบนข้างหลังเป็นลายมือเศรษฐีนะครับ
ค่ะ พระอาจารย์ก็เป็นผู้ที่ปลุกเสกให้เองเลย
ใช่ครับก็คือจะเป่าลายมือเศรษฐี
ค่ะ
ครับผม
อย่างนี้บอกว่าอ่าคนที่มีความศรัทธาจองหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถ้ามีใครที่อยากได้จะมีโอกาสที่จะทำเพิ่มไหมคะ
อ่าไม่ไม่ไม่มีพวกนี้ไม่มีทำเพิ่มครับตามจำนวนใช่ครับแต่ว่าถ้าใครมามาที่ร่วมงานวันนี้พุทธาภิเษกวันนี้เราจะมีเหรียญแจกให้ฟรีๆเลยครับ
หมดแล้วหมดเลย ครับ ค่ะ ก็คือเป็นเหรียญรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ เป็นเนื้อแจกครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะสมมุติว่าถ้าใครอยากได้เหรียญหรือว่าไม่ใช่อยากติดตามข้อมูลหรือว่าวันหนึ่งอาจจะมีทำเพิ่มสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างนะคะ
ในกลุ่มเลยครับกลุ่มหลวงปู่สอน อัฏฐโกสโลวัดโคกสะพานขาวพิมพ์เข้ามาแล้วจะจะขึ้นเลยครับกลุ่มขึ้นเลยเขาจะมีการแลกเปลี่ยนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้ราคาเหรียญที่เป็นรุ่นแรกราคาก็อัพไปแล้วใช่ไหมคะ
รับหมดแล้วครับ
รับหลายเท่าตัวแล้วครับ
ค่ะเคยเจอในเรื่องปาฏิหาริย์ของคนที่บูชาเหรียญได้ไหมคะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
นี่เลยครับ
ก็อย่างผมเนี่ยช่วงที่ถ้าเรื่องในเรื่องค้าขายนะครับถ้า
ค่ะ
เราลูกค้าเงียบๆลูกค้าไม่มีอย่างเงี้ยครับแล้วก็นึกถึงท่านแล้วก็ พูดคาถาท่านได้รับได้รับลูกค้าก็เข้ามา
อืม
เรื่อยๆครับ
ภาษาสั้นๆแค่นี้เลย
ใช่ครับได้รับได้รับครับ
ค่ะ อย่างนี้สมมติว่าถ้าบางคนที่ไม่ได้ร่วมบูชาแต่สามารถเอารูปไปแบบ อ่าดูทำเรื่องอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
คาถาท่านได้ครับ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 
อ่ะฝากอ่าประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่สนใจที่เหรียญนี้นะครับเข้าดูในเพจได้แต่อยากให้ทุกคนมากราบหลวงตากันครับ
ค่ะ
ดีจริงๆครับ
ที่ชื่อวัดอะไรนะคะ
วัดบ้านโคกสะพานขาวครับ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศครับ
ค่ะอ่ะพี่ฝากนิดนึงได้ไหมคะ
ครับก็ลองลองมาสัมผัสกับหลวงหลวงปู่ดีกว่าครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านเมตตาแล้วไม่มีการเรียกร้องปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
คือ ท่านจะเรียกอย่างมากก็สี่บาท
ค่ะ
มาทำอะไรก็ช่างกับสี่บาท คือหนึ่งตำลึงของท่านสมัยก่อนอะไรเงี้ยท่านจะเน้นแค่นี้เองแล้วก็จะทำอะไรมีปัญหาอะไรก็ลองมาปรึกษาท่านแล้วท่านจะช่วยปัดเป่าได้หมด
ค่ะ เห็นบอกว่าที่วันนี้ก็จะดังในเรื่องของการเป่ามือเศรษฐี
เป่าลายมือลายมือเศรษฐีครับ
ค่ะมันช่วยในเรื่องไงนะคะ
ก็เกี่ยวกับบางคนมาธุรกิจจะล้มเหลวไม่ค่อยดีการค้าขายไม่ดีก็จะมาหาท่าน
ค่ะ
ครับ
อยากจะมาหาท่านเนี่ยครับเราต้องจองคิวต้องมีอะไรไหมอะ
ไม่มีครับมาได้เลยครับ
เข้าถึงได้ทุกคนครับ
หลวงปู่ได้ครับไม่มีไม่มีคนกันคือได้ได้หมดเข้าได้หมด
อ่า โอเคค่ะ
ครับครับ ครับ